เติมน้ำมันที่ PTT Station มีแต่คุ้ม คุ้มกับ Extra Safe สูตรใหม่ไปได้ไกลกว่า คุ้มกับ Super Power เกรดพรีเมียมไปได้แรงกว่า
พูดไปเรื่อย
แฟนเติมบ่อยครับ ปั๊มเนี้ยหมายถึงแวะเติมหน้านะ เอ้ย
ปั๊มดีแวะฉี่ตลอด ถั่วทอดแม่สอดแฮชแท็ก7แผ่นร้อย
คืองี้ครับพี่ นอกจากห้องน้ำของเราจะสะอาดแล้วน้ำมันของเรา
ไหนอะหลักฐาน
หนูจ๋าถ้าคุณภาพจริงพิสูจน์ให้ดูหน่อยสิจ๊ะ
พิสูจน์ได้ครับเพราะเรา
หลักฐาน
เรา
หลักฐาน
เรา
หลัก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 
ขออนุญาต report นะคะ จะฟังน้องเขาพูด
ขอบคุณครับพี่เพ็ญศรีคือน้ำมัน Extra Safe สูตรใหม่ของเราได้ผ่านการทดสอบคุณภาพร่วมกับสถาบันนวัตกรรมปตทและสถาบันยานยนต์ มั่นใจได้เลยครับว่าน้ำมัน Extra Safe ของเราไปได้ไกลกว่าถึง 35 กิโลเมตรต่อถัง
คือหนูฟังแล้วต้องรู้สึกยังไงเหรอคะ
รู้สึกอยากเติมน้ำมันนี่ครับ
ผมมีคำถามครับ ผมมีคำถามครับ แล้วทำไมใครๆก็บอกว่าน้ำมันของที่นี่เติมไม่เต็ม
เต็มแน่นอนครับพี่ เพราะหัวจ่ายของเราเข้าร่วมโครงการหัวจ่ายเชื้อเพลิงมาตรฐานกรมการค้าภายใน ตรวจสอบทุกเดือนเลยฮะ
เต็มไม่เต็มอะไกลไม่ไกลไม่รู้ อยากแรงอะอยากแสงคันหลังแดกฝุ่นนะฮะ
ถ้าพี่ชอบความแรงผมแนะนำ Super Power เลยครับ แรงพิเศษด้วยสาร additive ระดับโลกจากประเทศเยอรมนีเร่งประสิทธิภาพเครื่องยนต์ไปได้แรงกว่า
พอแล้ว ภาพลูกสูบวิ่งอะมันใช้เป็นหลักฐานได้ที่ไหน เราต้องการหลักฐานร่างเนื้อจากผู้ใช้งานจริง ใช่ สูตรไหนก็เหมือนกันหมดนั่นแหละ
พี่เติมแล้วเป็นไงบ้างครับ
จริงๆ แต่ละสูตรไม่เหมือนกันนะครับ จากที่ผมลองแล้ว Extra Safe สายประหยัดเนี่ยไปได้ไกลกว่า แต่ถ้าชอบความแรงก็เติม Super Power ไปได้แรงกว่า
account ปลอม AI
เบาครับเบา
แต่ในเน็ตใครๆเขาก็บอกกันว่า
พี่เคยลองยังครับ
ยัง
พี่เคยรู้รสชาติว่าร้านไหนอร่อยก่อนทาน หรือพี่เคยชอบหนังเรื่องไหนก่อนดูหรือเปล่าครับ ผมว่าพี่ลองเติมเถอะครับ มั่นใจได้เลยครับ ว่าพวกเราพร้อมจะดูแลรักษาคุณภาพ
เพื่อความสุขของพี่ๆ
ทุกคน อ้าว หายไปไหนหมดอะ เติมอะไรดีครับ
น้องครับ ไหนที่ขายไว้อะพี่ขอลองหน่อยดิ
จัดไปครับ จะ Extra Safe สูตรใหม่ไปได้ไกลกว่า หรือจะ Super Power เกรดพรีเมียมไปได้แรงกว่า จบโฆษณา
เลือกสูตรไหนก็มั่นใจในคุณภาพที่ PTT Station